เลยครับสวัสดีครับคุณวาด
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
นะครับคุณวาดเราจำได้คราวที่แล้วเนี่ยคุณวาดมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับห้องอนาถา
ใช่ค่ะ
ณวันนั้นที่คุณวาดโทรศัพท์มาคุณวาดก็โทรศัพท์มาจากสถานที่ที่เกิดเหตุเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วต้องถามก่อนว่าวันนี้ยังโทรมาจากที่เดิมไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะโทรมาจากที่บ้านค่ะ
อ๋อตอนนี้อยู่บ้านเนาะ
ค่ะ
โอเคนะครับบรรยากาศน่าจะเบาบางลงจากคราวที่แล้วเนี่ยผมว่าโอ้โหเฮ้ยคุณวาดใจถึงมากนะ
ค่ะพี่
เจอที่นั่นแล้วก็โทรมาเล่า
ได้ยินหนูชัดนะคะ
ชัดเจนฮะชัดเจน
ค่ะ
นะครับคุณวาดที่บอกว่าเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากคราวที่แล้วครั้งนี้เนี่ยมาเป็นคำตอบของเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับเรื่องราวทั้งหมดที่ว่านี้
ก็วันนั้นที่หนูเล่าให้พี่แจ๊คฟังนะคะตรงที่หนูนั่งหนูก็บอกว่าหนูอยู่ตรงทางเดินใช่ไหมคะพี่
ครับ
ก็ตรงที่มันเป็นรูปกรงอะค่ะ หนูนั่งหนูเล่าจากที่หนูเล่าให้พี่ฟังเสร็จหนูก็นั่งฟังรายการต่อ
อืม
พอสักพักหนึ่งประมาณ5 ทุ่มกว่าๆเนี่ยค่ะหนูได้ยินเสียง
ครับ
มันเป็นเสียงติ้ง เสียงหนึ่ง
อืม
หนูก็เลยหันตามไปก็ได้ยินเสียง เหมือนล้อรถเข็นนะคะเก๊กๆๆมา
ครับ
หนูก็เลยหันไป
อืม
ก็เห็นบุรุษพยาบาล เขาเข็นเตียงนอนนะคะ
Liveหลอนย้อนหลังสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
ออกมาจากลิฟต์
ครับ
ตอนแรกอะหนูไม่เห็นว่าตรงนั้นเป็นลิฟต์
อืม
เพราะว่ามันตรงนั้นมันก็ค่อนข้างจะมืดนะคะพี่
ครับ
เขาก็เข็นออกมาหนูก็เลยมองเขาก็เลยบุรุษพยาบาลเขาก็เลย ทักหนูว่า พวกคุณมานั่งทำอะไรกันตรงนี้
อืม
หนูก็เลยหันไป แล้วบอกหนูมาโทรศัพท์เขาบอกตรงนี้ยุงมันเยอะ
อืม
พวกคุณเข้าไปข้างในเถอะ
ครับ
ตอนนั้นนะพี่หนูนั่งอยู่คนเดียว ที่หนูโทรหาพี่
อืม แต่เขาเรียกเขาใช้คำว่าพวกเหรอฮะ
หนูก็เลย ใช่ค่ะเขาบอกพวกคุณมานั่งทำอะไรกันตรงนี้
อาๆ อาๆๆๆ
ค่ะหนูก็เลยเอะใจหนูก็เลยเดินเข้าไปในห้องหนูก็ทำ
ครับ
หนูก็ฟังพี่หนูก็เดินเข้าไป
ครับ
ในห้องก็พยายามจะไม่คิดอะไรเพราะเราคิดอยู่แล้วว่า ถ้าเจอก็ต้องเจออะไรประมาณนี้ที่หนูบอกพี่ใช่ไหมคะ
อืม
จากวันนั้นมันก็ หลวงพ่อเขาก็ปกติเขาก็แค่มองหน้าหนูเฉยๆเขาก็สวดมนต์ของเขาทุกครั้ง
ครับ ครับ
จากคืนนั้นไปก็มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
พอวันอาทิตย์ แฟนหนูจะเป็นคนเฝ้าแล้วต่อไปหนูก็คงจะไม่ได้เฝ้าแล้วเพราะว่า น้องแฟนจะบอกว่าจะเฝ้าเอง
ครับ
ก็มันก็มันมีเหตุสุดวิสัยคือวันอาทิตย์
อืม
น้องแฟนเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ก็เลยไม่สามารถไปเฝ้าพ่อได้
อา
หนูก็เลยต้องไปเฝ้าพ่อแทนทั้งหมด
ครับ
เพราะว่าแฟนเข้ากะ พ่อเขาก็เลยบอกว่า เขาก็ไม่อยากให้หนูไป
อืม
หนูก็ไม่รู้เพราะอะไรเขาก็ไม่พูดเขาก็เหมือนคงจะเป็นเรื่องเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะแต่หนูก็ต้องไปพอ
ครับ
คืนแรกคืนวันจันทร์นะคะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
พอคืนที่สองเนี่ยพี่ ก็มีพระหลวงตาท่านก็ แอดมิดเข้ามาท่านก็อยู่นั้นด้านใน
ครับ อืม
หนูก็เหมือนชีวิตปกติอะค่ะคือ เปลี่ยนแพมเพิร์สให้พ่อพ่อจะเปลี่ยนประมาณตี 2ตี 3
ครับ
สักส่วนใหญ่อีกสัก2 รอบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็พอหนูเปลี่ยนเสร็จปุ๊บหนูก็จะไปล้างมืออยู่ตรงอ่างล้างมือตรงข้างหน้า
ครับ
มันก็จะมีกระจกอะค่ะพี่ตรงหน้าพอเราเงยขึ้นมาพอปุ๊บ หนูก็จะสะท้อนเห็น
อืม
มันจะเป็น เป็นการมุ้งลวด
อืม
มันก็จะมาเห็นคนที่นั่งอยู่บนเตียงเป็นผู้ป่วยข้างในมันก็จะเป็นแบบว่าเปิดมันก็ไฟจากห้องน้ำมันก็ส่องเข้าไปแล้วมันก็เห็นมันเป็นคนนั่ง
ครับ ครับ
หนูก็มองว่ามีคนนั่งอยู่หนูก็เลยไม่สนใจ
อืม
คงจะเป็นเตียงนั้น
ครับ
หนูก็ล้างมือปกติ สักพักหนูหันมา ก็เห็นหลวงตาค่ะเขาถือน้ำเกลือออกมา
อืม
หลวงตาก็ถามว่าเอากับถือขวดฉี่นะคะเขาถามหลวงตาถามว่าเอาฉี่ไปทิ้งที่ตรงไหนหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูไปทิ้งให้พอหนูทิ้งให้เสร็จแล้วหลวงตาก็บอกว่าหลวงตาให้พรหลวงตาก็บอกว่า
ครับ อืม
บุญรักษานะ
อืม
เข้าไปนอนซะไม่ต้องคิดอะไรมากหลวงตาก็เดินเข้าไป
ครับ อืม
หนูก็เลยเดินเข้าไปนอนหนูก็พยายามไม่คิดอะไรมากมาย จากนั้นก็มันก็เราก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนวันที่8อะค่ะวันพฤหัส
ครับ
ก็เหมือนว่าเราเฝ้าทุกคืนมันรู้สึกว่าเหนื่อย หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกเพลีย หนูก็นอนตั้งแต่หัวค่ำเลย
อืม
ก็มีหลวงตาท่านหนึ่งเข้ามาแอดมิดอีก
ครับ
เตียงข้างๆพ่อพ่ออยู่ที่เตียง 27หลวงตาก็มานั่งที่เตียง
อืม ครับ
28มานอนพักอยู่ที่เตียง28หลวงตาก็บอกว่า หนู คืนเนี้ยนอนไวๆนะ
อืม
นอนไปเลย ไม่เป็นไรหรอกพ่อไม่เป็นไรหรอกนอนไปเถอะ
ครับ ครับ
หลวงตาก็ต้องพูดอย่างนี้หนูก็ไม่มีอะไรก็ เราก็เล่นเกมตามภาษานะคะเราก็นอน พอดึกๆพ่อก็ เหมือนปกติประมาณตี 2หนูก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแพมเพิร์ส
อืม อืม
ก็ เอาไปทิ้งแล้วก็ล้างมือที่เดิม
ครับ
พอเราจะหันกลับเข้าห้องประตูมันจะมี ติดกับเตียงหลวงตานะคะ
อืมอืม
แล้วก็จะมีที่เนี่ย บอกก่อนว่าคือผ้าม่านอะแต่ละเตียงเขาไม่มี
ครับ
เขาจะเป็นผ้าม่านแบบว่ากั้นฉากอะค่ะพี่
อืม
ถ้าเราจะใช้เราก็ต้องเลื่อนเอาเลื่อนไป แล้วเขาก็จะมีเก้าอี้ของญาติญาติไงเป็นเก้าอี้พลาสติกกองไว้
ครับ
ให้เราเอาไปใช้นั่งได้เขาใช้เสร็จก็เอามากองไว้ตรงนั้น
ครับ อืม
พอเราจะเดินเข้าเราก็ต้องเห็นตรงนั้นหนูก็หันไปหนูก็เห็น ผู้ชายคนนึงเขานั่งอยู่เก้าอี้ตรงหน้าประตูนะคะ
ครับ ครับ
รูปร่างสูงผิวสีหน้าดำอะค่ะ
อืม
เขาเอามือข้างซ้ายเนี่ยกุมท้องไว้
ครับ
ข้างหนึ่งหนูก็เลยถามว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
เขาก็บอกว่า ไปซื้อของให้พี่หน่อยสิพี่หิว
ครับ
หนูก็เลยบอกว่ามันตี 3แล้วเดี๋ยวหนูเอานมให้
อืม
พี่แกก็ยิ้มหนูก็เลยเดินเข้าไปแล้วหนูก็ไปเอานมมา
ครับ
เขาก็บอกว่าเอาวางไว้เก้าอี้นี้แหละเดี๋ยวพี่กินเอง เจาะให้พี่ด้วยหนูก็เอาตั้งไว้
อืม ๆ ครับ
แล้วเขาก็ยิ้มให้หนูเขาก็บอกว่ายังใจดีเหมือนเดิมเลยเนาะ
ครับ
หนูก็ไม่พูดอะไรหนูก็ เลยบอกไม่เป็นไรพี่แบ่งๆกัน
อืม
เขาก็เลยบอกว่า พี่ไปอยู่ด้วยได้ไหมจังหวะที่หนูกำลังจะเปิดประตูเข้าไปนะคะพี่ มือหนูก็จับประตูหนูก็เลื่อนออกเขาก็พูดว่าพี่ไปอยู่ด้วยได้ไหม
ครับ อืม
หนูก็เลยหันกลับมามอง เขา ก็ยิ้มอะค่ะ
อืม
มือเขาก็กุมท้องอยู่ เหมือนว่าแต่ ใส่หน้าเขาเจ็บปวดนะคะพี่แต่ปากเขายิ้ม
อืมๆ ครับ
เขาก็บอกว่า พี่ขอไปอยู่ด้วยสิ หนูก็บอกว่าจะไปอยู่กับหนูได้ไงหนูมีแฟนแล้วเขาบอกพี่อะอยากไปอยู่ด้วย
อืม
ให้พี่ไปอยู่ด้วยได้ไหม
ครับ
หนูก็เลย ไม่อยากพูดอะไรหนูก็เลยเดินเข้ามา หนูก็เลยมานอน
อืม
หนูก็หันไปมองตรงประตูก็ยังเห็นเขานั่งอยู่ตรงประตูนะคะ
ครับ
แล้วหลวงพ่อจากคนแรกนะคะหลวงพ่อท่านแรกที่อยู่ข้างในสุดที่หนูวันแรกๆที่หนูถือทิ้งกระบอกฉี่ให้ท่านนะคะ
อืม ๆๆ
ท่านก็เดินมา
ครับ
ท่านก็ไปอยู่ตรงปลายเท้าหนูท่านก็บอกอ้าว โยม รับนี่ไปหลวงพ่อให้ผ้ายันสีแดงของหนูมาหนึ่งแผ่น
ครับ
หลวงพ่อบอกว่า เอาไว้ใต้หมอนแล้วนอนซะ
อืมๆ
หลวงพ่อก็เดินถือน้ำเกลือแล้วก็เดินกลับไป
ครับ
หนูก็ นอนปกติไม่มีอะไร พอประมาณนอนไปได้พักหนึ่งประมาณตี 4
อืม
เรานอนตะแคงข้างใช่ไหมข้างล่างมันก็จะมองเห็นกันหมดใช่ไหมพี่
ครับ อือฮึ
ใต้เตียง หนูก็จะนอนหันไปทางกำแพง
ครับ
ก็ทางหันไปทางเตียงหลวงพ่อ
อืม
อีกองค์หนึ่ง
ครับ
จังหวะที่เราหันไปแล้วเราลืมตาพี่
อืม
หน้าคนที่ห่างจากเราแค่ปลายจมูกอะพี่
ครับ
ก็คือเป็นหน้าผู้ชายคนนั้นเขานอนตะแคงข้างหันหน้าหาหนู
อืม
แล้วเขาก็ยิ้ม เขาก็พูดว่า ไปอยู่ด้วยได้ไหม
อืม
คือตอนนั้นคือว่าสติหนูก็เตลิดแล้วค่ะหนูก็ถอยหลังแล้วก็ไปชนกับเตียงหนึ่งแล้วก็พยาบาลเขาก็บอกว่ามันก็เสียงดังค่ะเขาก็เปิดไฟหนูหันมาอีกทีแล้วผู้ชายคนนั้นก็ไม่มีแล้ว
ครับ ครับ
หนูก็เลยไปมองเตียงนั้นหนูก็บอกว่าเนี่ยผู้ชายเตียงนั้นอ่ะ มาหาหนู
อืม
หนูก็เขาก็เดินไปดูทั้งที่เตียงนั้นเขามีญาติเฝ้านะคะแต่คนที่นอนที่เตียงที่หนูเห็นนะเตียง20เตียงที่ 32เขาเป็นอีกคนนึงค่ะเขาไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ที่หนูเห็น
ครับ อืม ๆ
หนูก็เลยบอกว่ามันรู้สึกแปลกๆละ
ครับ
พ่อก็เลยบอกว่า กลับบ้านไปซะตอนนั้นประมาณตี 4กว่าเกือบตี 5 ก็เลยโทรให้แฟนออกจากกะมา
อืม ครับ
ก็เลยมารับ กลับบ้าน
อืม
ตอนตี 5กว่าๆ
ครับ
คือตอนนั้นหนูก็เริ่มเบลอ มันเหมือนว่ามันคงจะเราก็ไม่คิดถึงเรื่องอะไรเราก็คิดถึงเรื่องที่ว่า
อืม
คงจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
พอประมาณเช้า พ่อก็คุยกับแฟนว่า ให้แฟนอะ พาหนูไปหาหลวงตา
อืมๆ
หลวงลุงค่ะ หลวงลุงหลวงพ่อพี่ชายพ่อค่ะเขาบวชอยู่ที่จังหวัดปราจีนสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ท่านก็แบบว่าบวชมานานแล้ว เขาก็จะแบบว่า ธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อบอกว่าให้พาเนี่ย พาวาดไป
ครับ
หาหลวงตา ไปหาหลวงลุงขอโทษค่ะพี่ไปหาหลวงลุง
อืม ๆ ๆครับ
แฟนก็บอกว่า ยังไม่ว่างเดี๋ยวค่อยไปวันหลัง
อืม
อ่ะวันนั้นหนูกลับมาหนูก็รู้สึกว่า มันก็เลยแบบปวดหัวค่ะพี่หนูก็แบบ เหมือนรู้สึกกับเป็นตัวเองเป็นไข้
ครับ
พอแล้วทีเนี้ยน้องก็แฟนบอกว่าก็เดี๋ยวเขาคืนวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวเขาไปเฝ้าเอง
อืม
พอคืนวันศุกร์ น้องแฟนไปเฝ้า ก็ ตอนน้องก็บอกว่าตอนเขานอนนะคะพี่มันก็เหมือนว่ามีคนอ่ะมาเขย่าขาเขย่าขาเขาตลอด
อื ม ๆ ๆ
เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ครับ
แล้ว คืนนั้นก็คือหลวงตาโทรหาเบอร์แฟนนะคะ
อืม
หลวงตาที่อยู่ เตียงที่28อะค่ะ
ครับ
คือว่าหลวงตาองค์เนี้ยคือแฟนเขารู้จักอะค่ะ
อา
โทรหาแฟนหนู เขาก็ บอกให้แฟนอะ พรุ่งนี้มาหาหน่อยแต่เช้าไปเยี่ยมพ่อแต่เช้านะมาหาแต่เช้าหน่อย
อา ครับครับ ๆ
อ่ะแฟนก็ไป แล้วแฟน ก็พูดกับหลวงตา
อืม
ว่ามีอะไร
ครับ
หลวงตาบอกว่า พาโยมผู้หญิงคนนั้นน่ะไปเถอะ
อืม
ไปหาคนที่พ่อให้ไปหาสิ
ครับ
แฟนก็เช้าวันนั้นแฟนก็พาหนูไป
อืม
ไปถึงหลวงลุงก็บอกว่า มานี่ เขาขึ้นมาได้แล้ว
อา
คนนั้นน่ะไม่ต้องขึ้นมา
ครับ
อยู่ตรงนั้นแหละ พอหนูขึ้นเดินขึ้นบันไดไปหนู ก็มองหน้ากับแฟนก็ ยังไม่คิดอะไรหลวงลุงก็เลยบอกว่ามานี่เข้ามาใกล้ๆ
อา
แล้วก็นั่งสมาธิเป็นไหมเคยนั่งไหม หนูก็เลยบอกว่าเคยนั่งค่ะ
ครับ
หลวงลุงก็บอกว่านั่งสมาธิ
อืม ๆ
อยากรู้ใช่ไหมว่า คนนั้นเนี่ยเป็นใคร
ครับ
หนูก็เลยบอกว่าหนูอยากรู้เขาก็เลยบอกว่านั่งสมาธิเดี๋ยวหลวงลุงจะบอก
อืม
พอนั่งสมาธิหลวงลุงก็บอกว่าให้นึกถึงผู้ชายคนนั้นที่เราเจอ
ครับ
พอหนูนึกถึงปุ๊บ ภาพหนึ่งที่หนูนึกขึ้นได้แล้วพี่ก็คือเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
มีผ้าพันแผลพันอยู่ที่หัว
ครับ
หน้าเขาจะบวมๆปูดๆเนี่ยค่ะ
อืม
หนูเห็นแค่แป๊บแรกหนูก็ไม่รู้ว่าคือใคร
ครับ
ลุงก็เลยบอกว่าเนี่ย ผู้ชายคนเนี้ย เขาเห็นว่าเรามีน้ำใจเราอะ
อืม
มีน้ำใจกับเขาเขาก็เลยอยากมาอยู่ด้วยเพราะเขาไม่มีที่ไป
ครับ
ลุงก็เลยบอกว่าถ้าอยากรู้ความจริง แต่สักวันก็รู้เอง
อืม
เขาก็เลยให้หนูเอาน้ำมนต์ล้างหน้าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านนะขับรถอะ กลับรถกลับบ้านอะไม่ต้องหันมองกลับมา
ครับ
เอาไว้ที่นี่แหละพาเขาไว้ที่นี่แหละ
อืมๆ
หนูก็ขับรถกลับมา คืนวันนั้น พ่อ หนูก็ไม่ได้ไปเฝ้าพ่อหนูก็นอนคนเดียวอยู่ที่บ้าน
ครับ
ก็เสียงนะคะมันตรงบ้านหนูอะพี่มันจะเป็น บ่อปลารอบบ้านมันก็จะเป็นบ่อปลา
อืม
แล้วก็ บริเวณข้างหน้าเปิดห้องหนูนะมันก็จะโล่งพอเปิดประตูมาปุ๊บมันก็จะเห็นบ่อปลาหมดเลย
ครับ
หนูก็ได้ยินเสียงคนนะคะเดินเพราะว่ามันเป็นบ่อรอบบ่อปลามันจะเป็น
อืม
เพราะปลูกกล้วยน้ำว้าไว้ค่ะพี่มันก็จะมีใบแห้งก็ได้ยินเสียงคนเดินเหยียบใบกล้วยค่ะพี่
ครับๆอืม อืม
รอบๆเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่ข้างนอกบริเวณบ้าน
ครับ
หนูก็เลยแบบว่าคิดหนักคิดว่าจะทำยังไงก็เลยบอกว่า เดี๋ยว เราจะทำบุญไปให้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องมาตามไม่ต้องอะไรเดี๋ยวทำบุญไปให้
ครับ
ก็เช้าอีกวันนึงเป็นวันอาทิตย์ พ่อแฟนก็ได้ออกจากโรงพยาบาล
อืม
หนูก็เลยแล้วตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่ได้ไปนะคะพี่
ครับ
พอพ่อแฟนกลับมาจากโรงพยาบาลพ่อก็เลยบอกว่า ดีแล้วไม่ต้องไปอ่ะ
อืม
เขามาทุกคืนนั่นแหละ
ครับ
แต่เขาก็ไม่อยากเขาก็มาวนเวียนวนเวียนอยู่ทุกคืนไม่รู้เขาคือใคร
อืมอืมๆ
มันก็มีเหตุ อีกเหตุการณ์หนึ่งคือเช้าวันเนี่ยพฤหัสที่ผ่านมาค่ะพี่วัน
ครับ
พ่อเขา ปวดท้องอีก ก็เลยไปที่โรงพยาบาลหนูก็ไปเจอป้าแม่บ้านนะคะที่เขาคอยให้อาหารอะไรผู้ป่วยอะไรประมาณนี้เอาอาหารมาให้ผู้ป่วย
อืม ครับ อืม
ก็ไปเจอเขามาหาหมอพอดีตอนเช้าวันนั้น
ครับครับ
ก็เลยถามว่าป้าก็ถามว่าลุงกลับปะรอหนูก็เลยบอกกลับแล้วหนูก็เลยบอกป้าหนูถามมาหน่อยสิ
อืม
ในห้องนี้ป้าเคยเจออะไรไหม
อืม
ป้าเคยเลยบอกว่า ผู้ชายคนหนึ่งใช่เปล่า
ครับ
หนูก็บอก ผู้ชายเนี่ยลักษณะเนี้ย
อืม
ผิวดำตัวสูงๆอ่ะป้า เขาบอกอ๋อ นั่นแหละคนนั่นแหละ เขามานั่งอยู่ทุกคืนแหละ
ครับ
ตรงหน้าประตูใช่ไหมหนูบอกใช่
อืมๆ
เขาก็เลยบอกว่าหนูก็เลยถามผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะป้าเขาบอกว่าจำได้ไหม
ครับ
ผู้ชายคนนั้นน่ะตอนที่พ่อหนูนอนอยู่ที่เตียงที่44ค่ะตอนที่หนูเล่าให้พี่ฟังตอนแรก
อืม
เขาอยู่ตรงกันข้ามกับเตียงพ่อหนู
ครับ
เขาเป็นผู้ชายตรงต่างจังหวัดเนี่ยค่ะอายุประมาณ 30-40 เนี่ยนะคะพี่
อืม
เขาโดนทำร้ายมา
ครับ
ถ้าเขาจะพันแผล ที่หัวเนี่ยจะพันแผล
อืม
หน้าเขาจะบวมหมดเลยหนูก็จำไม่ได้ว่า มันมองไม่ค่อยรู้ค่ะเขามีแต่แผลเต็มหน้าค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเวลาเขาก็ไม่มีญาติ เวลาหนูจะไปซื้อของอะไรเนี่ยค่ะเขาจะฝากหนูตลอด
อืม ๆ
พอไปแล้วเวลาเขาทานข้าวเสร็จเลยเก็บหนูก็จะเก็บถาดอาหารให้เขายกมาให้เอาน้ำเอาอะไรมาให้ทุกอย่างคือเขาไม่มีญาติแล้วก็ดูแลพ่อแล้วก็ดูแลคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ๆ ครับ ๆ
ก็ อยู่ป้าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยอยู่ๆอะผู้ชายคนนั้นน่ะเขากินข้าวอยู่อยู่ๆเขาก็กินข้าวเสร็จเขาอยู่เขาก็ชักไปเลย
อืมๆ
แล้วเขาก็เสียชีวิตบนเตียงนั้น
อืม
แล้วศพเขาอะค่ะเขาไม่มีญาติเขาก็เลยส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลใหญ่
ครับ ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่า มีญาติมารับไปหรือยัง
อื ม ๆ ๆ ๆ ครับ
ส่วน วิญญาณเขาก็ไม่ได้มาเชิญอะไรสงสัยเขาก็คงจะอยู่ตรงนั้นแล้วเหมือนว่า
ครับ
หนูก็คิดว่าเขาคงที่แบบว่า เราไปช่วยเหลือเขา
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มๆ ครับ
เขาเลยบอกว่าหนูก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับหลวงลุงอีกหลวงลุงก็เลยบอกว่า
อืม
ก็เราอะไปช่วยเหลือเขา
อาๆๆ
ไป
ครับ
ช่วยเขาทุกอย่างพอเขาเหมือนว่าเขาไม่มีที่ไปเขาไม่รู้เขาจะไปไหนเขาก็เลยจะมาอยู่กับเราอะค่ะ
อืม ๆ ครับ อืม เออ แต่ตอนที่เราเห็นเขา คือเราจำเขาไม่ได้ ทั้ง ๆ ที่เราเคยซื้อของให้เขา
ใช่ค่ะ
เคยอะไรให้เขา แต่เราจำลักษณะเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ
เขาเปลี่ยนไปหรือยังไง?
ก็คือตอนที่หนูเจอตอนนั้นนะคะพี่เขาพันผ้าพันแผลที่หัว
อา ครับ
แล้วหน้าเขาก็จะบวมเขียวๆอะค่ะพี่
อืม แต่เราตอนที่เจอเขา
แต่
ที่บอกว่าขอไปอยู่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเขามาเป็นแบบปกติเหรอ?
คนปกติเลยค่ะพี่แต่เขาใส่ชุดโรงพยาบาลแล้วก็เอามือกุมท้องไว้ข้างนึงแค่นั้นเองค่ะพี่
อาๆ อืม อ๋อ เออ เพราะเหตุนี้แหละ ที่เหมือนกับว่าเขา
หนูก็เลยจำไม่ได้
ก็เลยขอไปอยู่ด้วย เพราะว่าเราเคยช่วยเขา อะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็เหมือนกับที่เจ้าหน้าที่เห็นว่า เฮ้ย เรานั่งคุยโทรศัพท์ เราอาจจะไม่ได้นั่งอยู่คนเดียว เราจะบอกอย่างงั้นใช่ไหม?
ใช่ค่ะพี่
เออ เหมือนกับว่า เพราะเขาใช้คำว่า พวกมานั่งทำอะไรตรงนี้
ใช่ค่ะ
พวกคุณมานั่งทำอะไรตรงนี้ เข้าไปนั่งข้างในยุงมันเยอะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะพี่
เออ นะครับ ก็เป็นเรื่องที่
หนูก็เลยรู้ถึงเรื่องราวทั้งหมดว่าทำไมเขาถึง
ครับ
ตามหนูเวลาที่หนูไปโรงพยาบาลทุกครั้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่
อื ม ๆ ๆ นะครับ เขาคงจะไม่มีใครแหละนะครับ ก็ถ้ามันเจอกันขนาดนี้แล้วนะ ว่าง ๆ ก็มีเวลานะครับ ทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้กับเขาบ้าง
ค่ะพี่
นะครับ โอเค ได้ครับคุณวาด นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นเรื่องราวบทสรุปของเรื่องที่คุณวาดนะครับ เคยไปนอนเฝ้าคุณพ่อที่โรงพยาบาล นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับรู้คำตอบทั้งหมด แล้วตอนนี้คุณพ่อเป็นยังไงบ้าง?
ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
เออ ไปในทางที่ดี คุณพ่อดีขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
ยังไงก็ขอให้คุณพ่อหายไว ๆ นะคุณวาดนะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
โอเคขอบพระคุณมาก ๆ ครับคุณวาดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว